คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อจุดประสงค์ด้านสารคดี ไม่ได้มีเจตนาส่งเสริมความรุนแรง หรือยกย่องการกระทำผิดกฎหมาย หากท่านมีความคิดเห็นเพิ่มเติม หรืออยากแชร์ประสบการณ์ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เหตุการณ์นี้เป็นหนึ่งในคดีที่สังคมไทยจดจำ ไม่ใช่เพราะภาพรุนแรง แต่เพราะหลักฐานจากภาพและคลิปที่ถูกถกเถียงในชั้นศาลยาวนาน จนท้ายที่สุดศาลฎีกามีคำพิพากษาในปี 2561 ซึ่งเราจะค่อยๆไล่เรียงอย่างตรงไปตรงมาตลอดทั้งซีรีส์นี้ครับ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2557 พื้นที่แยกหลักสี่ หน้า IT Square กลายเป็นจุดเผชิญหน้าระหว่างผู้ชุมนุมสองฝ่ายในบรรยากาศการเมืองตึงเครียด ช่วงนั้นกรุงเทพอยู่ภายใต้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน หน่วยข่าวหลายสำนักบันทึกภาพเหตุปะทะจากหลายมุมทำให้สาธารณชนเห็นภาพชายสวมหมวกไหมพรมกำลังใช้อาวุธยาว โดยซ่อนปากกระบอกไว้ในถุงสีเขียวเหลืองที่มีคำว่าป๊อปคอร์นภาพดังกล่าวถูกแชร์ไปทั่ว และกลายเป็นที่มาของฉายาในสื่อว่า มือปืนป๊อปคอร์น คลิปและภาพนิ่งจากวันนั้น พาเราเห็นเพียงเสี้ยววินาทีของความวุ่นวาย เสียงปืน ผู้คนก้มหลบ รถที่ถูกทุบทำลาย แต่สำหรับคดีอาญา สิ่งสำคัญคือ จะยืนยันได้อย่างไรว่าใครทำอะไรไว้ที่ตรงไหน สำนักข่าวอิศรารวบรวมคลิปจากหลายมุมไว้ตั้งแต่คืนวันเกิดเหตุ ให้เราเห็นลำดับเหตุโดยคร่าวๆ ว่ามีการยิงตอบโต้กัน และมีชายชุดดำใช้อาวุธยาวโดยซ่อนในถุง ซึ่งต่อมากลายเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในการสืบสวนคดีนี้ ผลของกระสุนในวันนั้นมีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย 4 คนตามรายงานสื่อหลัก โดยหนึ่งในนั้นคืออาแกวแซ่ลิ้วพ่อค้าขายน้ำอัดลมวัย 72 ปี ซึ่งบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมาเมื่อปลายเดือนกันยายน 2557 รายงานของ Bangkok Post ระบุชื่อผู้บาดเจ็บอีก 3 รายไว้ด้วย คือนางสาวสมบูรณ์ศักดิ์ทอง นายนครินทร์อุตสาหะ และนายพยนต์คงปราง ข้อมูลนี้จะเป็นหนึ่งในแกนสำคัญของสำนวนคดีที่ตามมาภายหลัง มือปืนป๊อปคอร์นในฐานะคำเรียกขานจึงไม่ใช่แค่ฉายา แต่เป็นสัญลักษณ์ที่เกิดจากหลักฐานภาพที่ทุกคนเห็นพร้อมกันในโลกออนไลน์ วันนั้นเอง ภาพถุงสีเขียวเหลืองชิ้นเดียว กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสืบสวนไล่ตัวผู้ต้องสงสัย การจับกุมและกระบวนการพิจารณาคดีหลายชั้นศาลซึ่งเราจะพาไล่ทีละช่วง ตั้งแต่การติดตามตัวผู้ต้องสงสัยในเดือนถัดมา ไปจนถึงคำพิพากษาศาลชั้นต้น อุทธรณ์และฎีกา เพื่อให้เห็นชัดว่าศาลใช้ ภาพ คลิปคำให้การอย่างไรในการชั่งน้ำหนักหลักฐาน ผมอยากให้เราจำเพียงข้อเท็จจริงพื้นฐาน 3 อย่างเอาไว้ก่อน 1. เหตุเกิดหน้า IT Square แยกหลักสี่ 2. มีพยานหลักฐานเป็นภาพและคลิปจำนวนมากที่เผยแพร่ในวันนั้น และ 3. มีผู้บาดเจ็บ 4 ราย โดย 1 รายเสียชีวิตภายหลัง นี่คือฐานข้อมูลที่เราจะใช้เป็นหมุดหมายในการเดินเรื่องต่อไปในตอนหน้า ซึ่งเราจะเริ่มนับหนึ่งจากบริบทก่อนเหตุ ว่าบรรยากาศการเมืองและมาตรการรัฐในช่วงก่อนวันเลือกตั้ง ส่งผลอย่างไรต่อทุกคนที่อยู่ตรงแยกหลักสี่ในวันนั้น ปลายปี 2556 เมืองไทยเข้าสู่ช่วงการเมืองเปราะบางยาวนาน เริ่มจากกระแสคัดค้านร่างกฎหมายนิรโทษกรรม ลุกลามเป็นการชุมนุมใหญ่ในกรุงเทพ นำโดยเครือข่ายที่รู้จักกันในชื่อกปปส ขณะที่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ตัดสินใจยุบสภาเมื่อ 9 ธันวาคม 2556 และกำหนดเลือกตั้งใหม่เป็นวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 แต่แกนนำผู้ชุมนุมประกาศชัดว่าไม่เอาเลือกตั้ง และผลักแนวคิดสภาประชาชนขึ้นมาเป็นทางออกของฝ่ายตนเอง บรรยากาศจึงตึงตั้งแต่ต้นทางของไทม์ไลน์คดีนี้เลยครับ พอเข้าสู่เดือนมกราคม 2557 การปิดแยกสำคัญ และการชุมนุมในเมืองหลวง ยกระดับ จนรัฐบาลประกาศใช้พรกฉุกเฉิน ครอบคลุมกรุงเทพและบางพื้นที่ใกล้เคียงเป็นเวลา 60 วัน อำนาจตามกฎหมายนี้เปิดทางให้รัฐจำกัดการชุมนุม และกำหนดพื้นที่หวงห้าม แต่ในทางปฏิบัติศาลพลเรือนมีคำสั่งจำกัดอำนาจ ใช้กำลังสลายการชุมนุมในบางประเด็นทำให้เจ้าหน้าที่ต้องประคองสถานการณ์อย่างระวัง ระหว่างสิทธิการชุมนุมกับรักษาความสงบเรียบร้อยตลอดช่วงก่อนเลือกตั้ง ด้านกระบวนการเลือกตั้งเอง ความพยายามจะเดินหน้าตามกรอบเวลาก็เจอแรงต้านเป็นระยะ ตั้งแต่ช่วงลงคะแนนล่วงหน้าที่หลายเขตในกรุงเทพและภาคใต้ไม่สามารถเปิดได้ครบ ไปจนถึงข้อถกเถียงเรื่องความพร้อมของเจ้าหน้าที่ และความปลอดภัยของหน่วยเลือกตั้ง ขณะเดียวกัน กกต.เคยขอให้ชะลอการเลือกตั้ง แต่ฝ่ายรัฐบาลยืนยันให้เดินหน้าตามกำหนดเดิมในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ภาพรวมคือ ประเทศกำลังจะไปเลือกตั้งท่ามกลางความเห็นต่างสูง และการปฏิบัติการภาคสนามที่ซับซ้อน เมื่อไล่ดูพื้นที่หลักสี่ใกล้ๆเวลานั้น จะเห็นว่าเขตนี้มีความสำคัญด้านโลจิสติกเลือกตั้ง เพราะที่ทำการเขตเป็นจุดเก็บและกระจายหีบบัตรกับอุปกรณ์เลือกตั้ง ก่อนวันเลือกตั้ง 1 วัน 1 กุมภาพันธ์ 2557 มีความพยายามขัดขวางการเคลื่อนย้ายหีบบัตรจากสำนักงานเขตหลักสี่แล้วสถานการณ์ลุกลามเป็นการปะทะกัน ระหว่างกลุ่มที่ยืนคนละฝั่งทางการเมือง มีเสียงปืนดังหลายระลอก และเหตุการณ์นี้เองที่ถูกบันทึกไว้ในคลิป ภาพนิ่งจำนวนมาก กลายเป็นฉากหน้าคดีมือปืนป๊อปคอร์นที่เรากำลังเล่าอยู่ ผลสืบเนื่องทางการเลือกตั้งทันที คือการลงคะแนนในบางพื้นที่ต้องยกเลิกหรือเลื่อน พร้อมกับประเมินสถานการณ์ความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดตลอดทั้งวันเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์ 2557 บทเรียนช่วงนี้จึงไม่ใช่แค่การเมืองต่างความคิด แต่คือโจทย์การบริหารความเสี่ยงในเมืองใหญ่ เมื่อจุดกระจายหีบบัตรและเส้นทางขนส่ง กลายเป็นพื้นที่เปราะบางที่คนสองฝ่ายต้องการยึดกุมความได้เปรียบ และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายใต้กรอบพรกฉุกเฉินที่ยังมีผลบังคับใช้อยู่ในกรุงเทพ บริบททั้งหมดนี้คือฉากหลังของเหตุปะทะหน้าศูนย์การค้า IT Square ในเย็นวันนั้น ซึ่งทำให้ภาพชายสวมหมวกไหมพรมกับถุงป๊อปคอร์นไม่ได้เป็นแค่ไวรัล แต่กลายเป็นหลักฐานหนึ่งที่ถูกหยิบไปชั่งน้ำหนักในชั้นศาล เราจะค่อยๆ ไล่ต่อไปว่า หลังเสียงปืนเงียบลง ตำรวจเริ่มต้นสืบสวนจากอะไร เส้นทางสู่การจับกุมเกิดขึ้นอย่างไร และชั้นศาลมองคลิป ภาพคำให้การเหล่านี้อย่างไรครับ บ่ายแก่ของวันเสาร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2557 บริเวณหน้า IT Square แยกหลักสี่เริ่มมีเสียงตะโกนโต้กันข้ามถนน ก่อนที่กลุ่มคนสองฝั่งจะขยับประชิด พื้นที่สะพานลำรางและฟุตบาทหน้าห้าง ถูกจับจองเป็นจุดตั้งหลัก นักข่าวและช่างภาพขึ้นไปยืนตามบันได และระเบียงทางเชื่อม มองลงมาเห็นผู้คนวิ่งกันสเปะสปะ ความตึงเริ่มปีนขึ้นอย่างชัดเจนในสายตาผู้สังเกตการณ์ที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น ราวเวลา 16:40 นาทีตามบันทึกภาคสนามของช่างภาพนิกนอสติด เสียงปืนชุดแรกดังขึ้นจากแนวหน้า ท่ามกลางความชุลมุนบนถนนพหลโยธิน ด้านหน้า IT Square ผู้คนบางส่วนหมอบกำบังอยู่หลังเสา และรถที่จอดค้าง สถานการณ์ยกระดับจากการโต้เถียง เป็นการปะทะด้วยอาวุธภายในชั่วอึดใจเดียว ในช่วงชุลมุนนั้น ภาพที่ถูกแชร์มากที่สุด คือชายแต่งกายมิดชิด สวมหมวกไหมพรม ถืออาวุธยาวโดยซ่อนปากกระบอกไว้ในถุง สื่อบางชิ้นบรรยายว่าเป็นถุงปุ๋ย ถุงข้าว และต่อมาถูกเรียกขานกันว่าถุงป๊อปคอร์น ชายคนนี้ปรากฏในหลายมุมกล้อง บริเวณหน้าข้าง IT Square กำลังเล็งและยิงไปยังอีกฝั่งของถนน ภาพนิ่งและรายงานพิเศษของสื่อ ยืนยันลักษณะปิดบังปากกระบอกปืนในถุงอย่างชัดเจน นี่คือจุดเริ่มต้นของฉายามือปืนป๊อปคอร์นที่ถูกใช้ต่อมาทั้งในสื่อไทยและต่างประเทศ ไม่เพียงชายคนเดียว ในสนามจริงมีผู้ติดอาวุธหลายคน กระจายอยู่ตามแนวอาคารและแยก พิสูจน์ได้จากชุดภาพและคลิปจำนวนมาก ที่ประชาชนและสำนักข่าวนำมาเรียงเทียบภายหลัง บางคนมีปืนพก บางคนมีปืนยาว การยิงจึงเกิดขึ้นเป็นระลอกๆ สลับกับการตะโกนเตือนและการขว้างปาของอย่างอื่นเป็นช่วงๆ เราเล่าตามที่ภาพคลิปเปิดเผยได้เท่านั้น โดยไม่สรุปฝ่ายหรือเจตนาเกินกว่าหลักฐานสาธารณะ บรรยากาศบนถนนเต็มไปด้วยการหาที่กำบัง รถบางคันถูกทุบกระจกและตัวถังเสียหายจากความโกลาหล เรายังเห็นจากคลิปหลายมุมว่าคนจำนวนมากไม่สามารถออกจากพื้นที่ได้ทันที ต้องหมอบหลบอยู่หลังแนวกั้น เสียงปืนดังห่างไกลสลับกันเป็นเวลานาน ก่อนจะค่อยๆเบาบางลงเมื่อเข้าสู่ช่วงเย็น ท่ามกลางเสียงปืน มีผู้ถูกยิงล้มลงอย่างน้อย 4 ราย ตามที่ศาลและสื่อรายงานในเวลาต่อมา โดยหนึ่งในนั้นคืออาแกวแซ่ลิ้วพ่อค้าขายน้ำอัดลม ซึ่งเป็นผู้สัญจรที่ไม่ได้ร่วมการปะทะ เขาถูกยิงบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในอีกหลายเดือนถัดมา เหตุนี้ทำให้คำถามเรื่อง ใครยิง กระสุนจากไหน กลายเป็นประเด็นสำคัญในคดีอาญาที่จะตามมา เมื่อเปรียบเทียบคำบอกเล่าของสื่อภาคสนามกับวัตถุดิบภาพ จะเห็นว่าการยิงกินเวลาราว1 ชั่วโมง เกิดขึ้นกลางวันแสกๆตรงหน้าศูนย์การค้า คนจำนวนมากอยู่ใกล้พอจะเห็นเหตุการณ์ด้วยตาตัวเอง และหลายคนหยิบกล้องโทรศัพท์ขึ้นมาบันทึกไว้พอดี วัสดุเหล่านี้ต่อมาถูกใช้เป็นหลักฐานให้พนักงานสอบสวน และถูกชั่งน้ำหนักในชั้นศาลอย่างจริงจัง หลังเสียงปืนซาลง คนในพื้นที่เริ่มทยอยออกจากที่กำบัง เห็นร่องรอยปลอกกระสุนบนถนน กระจกแตก เศษหินเศษไม้ และรถเสียหายเป็นหย่อมๆ ภาพรวมของช่วงชั่วโมงวิกฤต ในเย็นวันนั้น จึงไม่ได้มีแค่ชายถุงป๊อปคอร์นแต่คือเหตุปะทะที่มีผู้ติดอาวุธหลายจุด บันทึกไว้โดยคลิปหลากมุม ที่ภายหลังจะกลายเป็นหัวใจของคดีมือปืนป๊อปคอร์น ถัดไปเราจะเริ่มต่อจิ๊กซอว์จากหลักฐานสาธารณะเหล่านี้ ตำรวจเริ่มต้นจากภาพใดก่อน ตัดตัวเลือกผู้ต้องสงสัยอย่างไร และลำดับการติดตามจับกลุ่มเกิดขึ้นแบบไหน เพื่อพาไปสู่ชั้นศาลชั้นต้นอย่างเป็นลำดับครับ เมื่อเสียงปืนสงบลง รายชื่อคนบาดเจ็บจากหน้า IT Square เริ่มชัดเจนขึ้น ตามรายงานข่าวและเอกสารคดี สื่อหลักระบุตรงกันว่า มีผู้ถูกยิงอย่างน้อย 4 คน และหนึ่งในนั้นเสียชีวิตในเวลาต่อมา ตัวเลขนี้ถูกยืนยันซ้ำในข่าวคำพิพากษาศาลทั้งภาษาไทยและอังกฤษ ภายหลังเหตุการณ์หลายปีถัดมา เพื่อให้เราเห็นภาพว่าความรุนแรงในเย็นวันนั้น ทิ้งร่องรอยไว้กับผู้คนจริง ๆ มากกว่าหนึ่งชีวิต ชื่อที่คนกรุงเทพจำนวนมากจดจำ คืออาแกวแซ่ลิ้วพ่อค้าขายน้ำอัดลมวัย 72 ปี ผู้โดนกระสุนระหว่างความชุลมุน เขาถูกอัมพาตและต้องนอนติดเตียงอยู่หลายเดือน ก่อนจะเสียชีวิตในเช้าวันที่ 25 กันยายน 2557 ข้อมูลนี้ถูกรายงานโดยสื่อไทยอย่างต่อเนื่อง นับจากวันเกิดเหตุ และถูกอ้างถึงในข่าวคดีตลอดมา อีก 3 คนที่บาดเจ็บสาหัส ตามสำนวนฟ้องของอัยการและข่าวสาร ได้แก่ นางสาวสมบูรณ์ศักดิ์ทอง นายนครินทร์อุตสาหะ และนายพยนต์คงปราง ทั้งหมดถูกระบุว่าได้รับบาดเจ็บจากกระสุนปืน บริเวณอาคารและพื้นที่โดยรอบ IT Square ในช่วงเหตุปะทะ รายชื่อเหล่านี้ปรากฏสอดคล้องกันในข่าวการเลื่อนตรวจหลักฐานช่วงปี 2557 และในข่าววันพิพากษาศาลฎีกา กรณีของอาแกว จากคนทำมาหากินธรรมดาที่กลายเป็นผู้บาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต กลายเป็นหัวใจเชิงมนุษย์ของคดี เพราะศาลและสื่อมวลชน ใช้เรื่องจริงของเขายืนยันผลของความรุนแรงในวันนั้น ไม่ใช่เพียงภาพชายถุงป๊อปคอร์นที่เราเห็นในคลิป หากแต่คือชีวิตที่จากไปหลังต่อสู้กับอาการอัมพาตหลายเดือนเต็มๆ ในอีกมุมหนึ่ง ความโกลาหลยังทำให้มีผู้สื่อข่าวต่างชาติบาดเจ็บด้วย วันเดียวกันนั้น เจมส์ นาร์คทเว ช่างภาพสงครามชาวอเมริกัน ถูกยิงเข้าที่ขาระหว่างปฏิบัติงานในพื้นที่แยกหลักสี่ เขาถูกนำส่งรักษาและกลับมายืนได้ในเวลาไม่นาน เหตุนี้ถูกยืนยันโดยต้นสังกัด และแหล่งอ้างอิงระดับสากลหลายแห่ง เราจึงบันทึกไว้เพื่อเห็นบริบทว่าความเสี่ยงวันนั้น แตะต้องทั้งผู้ชุมนุม คนสัญจร และสื่อที่ทำหน้าที่รายงานข่าว หมายเหตุ อาการบาดเจ็บของผู้สื่อข่าวไม่ได้อยู่ในรายชื่อผู้เสียหายตามฟ้องคดีนี้ แต่สะท้อนภาพรวมของเหตุปะทะที่รุนแรงและสับสน เมื่อต่อจิ๊กซอว์จากรายชื่อผู้บาดเจ็บผู้เสียชีวิต เราจะเริ่มเห็นเส้นทางสำนวนที่ชัดขึ้น กระสุนถูกยิงจากจุดใด ภาพคลิปใดเชื่อมโยงกับเวลาและตำแหน่งใด และตำรวจเริ่มต้นไล่ตัวผู้ต้องสงสัยจากอะไร ถัดไปเราจะเข้าสู่สืบสวนจับกลุ่ม ไล่ตั้งแต่ภาพหลักฐานแรก ๆ ไปจนถึงจุดที่คดีเดินเข้าสู่ชั้นศาลครับ หลังเสียงปืนที่หลักสี่เงียบลง งานของตำรวจเริ่มจากภาพ คลิป พยานที่สังคมเห็นพร้อมกัน พนักงานสอบสวนคัดแยกเฟรมสำคัญจากกล้องนักข่าวและประชาชน แล้วไล่หาตัวผู้ต้องสงสัยที่สื่อเรียกกันว่า มือปืนป๊อปคอร์น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเสนอศาลออกหมายจับ และในวันที่ 18 มีนาคม 2557 ศาลอาญาอนุมัติหมายจับในข้อหาหนัก รวมถึงพยายามฆ่า มีและพกพาอาวุธปืน โดยไม่รับอนุญาต และฝ่าฝืนข้อกำหนดตามพรกฉุกเฉิน ขณะเดียวกัน ตำรวจแถลงว่ายังตามหาตัวผู้ร่วมก่อเหตุรายอื่นอีก อย่างน้อย 3 คนอยู่ในแฟ้มเดียวกันด้วย ถัดมาเพียงวันเดียว 19 มีนาคม 2557 รองผบ.ตร.ขณะนั้น ยืนยันการจับกุมผู้ต้องหาชื่อ วิวัฒน์หรือวีวัฒน์ยอดประสิทธิ์ ในพื้นที่อำเภอคีรีรัฐนิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยผู้ต้องหาไม่ขัดขืน และถูกนำตัวขึ้นกรุงเทพเพื่อสอบปากคำและดำเนินคดีต่อไป ข่าวหลายสำนักรายงานสอดคล้องกันในประเด็น สถานที่วันจับกุม และการเชื่อมโยงเหตุแยกหลักสี่ วันต่อมาเจ้าหน้าที่นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพตามขั้นตอนสืบสวนที่ทุ่งสองห้อง รายงานข่าววันนั้นถ่ายทอดถ้อยคำที่อ้างว่าได้จากผู้ต้องหาในชั้นสอบสวน เช่น เคยทำหน้าที่เป็นการ์ดที่เวทีการชุมนุม และปืนที่ใช้ได้มาจากเครือข่ายการ์ด ทั้งยังมีรายงานบางชิ้นระบุว่าได้รับค่าตอบแทนรายวันจากงานการ์ดด้วย อย่างไรก็ดีต้องย้ำว่าเป็นคำให้การคำแถลงในชั้นสอบสวน และแถลงข่าวของตำรวจ ซึ่งต่อมาในศาลจำเป็นต้องชั่งน้ำหนักร่วมกับพยานหลักฐานอื่น ๆ อย่างเคร่งครัด ประเด็นรับสารภาพแค่ไหน ถูกถกเถียงตั้งแต่สัปดาห์แรกหลังจับกุม แหล่งข่าวภาษาอังกฤษบางสำนัก บันทึกว่าเขายอมรับการยิง ส่วนอีกสำนักระบุว่าเขายอมรับเพียงการเป็นการ์ดกปปสเท่านั้น ขณะที่ผู้ต้องหายังยื่นกล่าวอ้างต่อสาธารณะว่า ถูกทารุณ ซ้อมทรมาน ระหว่างการควบคุมตัว ประเด็นเหล่านี้จึงต้องเล่าด้วยความระมัดระวัง และแยกให้ออกระหว่างสิ่งที่ตำรวจแถลง สิ่งที่ผู้ต้องหาอ้าง กับข้อเท็จจริงที่ศาลรับฟังภายหลัง ในชั้นสอบสวน ตำรวจตั้งข้อกล่าวหาหลักว่า ผู้ต้องหารายนี้คือคนที่ใช้อาวุธยาว รายงานข่าวระบุ M16 โดยเอาถุงป๊อปคอร์นครอบปากกระบอกเพื่อพรางตา ระหว่างเหตุปะทะหน้า IT Square เมื่อ 1 กุมภาพันธ์ 2557 รายงานต่างประเทศและสื่อไทยหลายชิ้น ใช้ถ้อยคำตรงกันในสาระสำคัญนี้ ก่อนสำนวนจะถูกส่งฟ้องต่ออัยการ ปลายปี 2558 คดีนี้เดินมาถึงช่วงพิจารณาสุดท้ายในศาลชั้นต้น ฝ่ายโจทยื่นพยานรวมทั้งภาพ คลิป และพยานบุคคล ส่วนฝ่ายจำเลยต่อสู้ทั้งเรื่องตัวบุคคลในภาพ และความน่าเชื่อถือของหลักฐานวิดีโอ ซึ่งรายละเอียดเราจะไล่เรียงแบบคำต่อคำในบทถัดไป เมื่อศาลอ่านคำพิพากษา 3 มีนาคม 2559 และเส้นทางสู่ศาลอุทธรณ์ฎีกาที่พลิกไปมา สรุปช่วงสืบสวนจับกุมของเราไว้สั้นๆ อีกครั้ง ศาลออกหมายจับวันที่ 18 มีนาคม 2557 ตำรวจจับกุมที่สุราษฎร์ธานี 19 มีนาคม 2557 มีการทำแผนและแถลงข่าวพร้อมถ้อยคำในชั้นสอบสวนที่ภายหลังถูกโต้แย้ง แล้วคดีเดินเข้าสู่การฟ้องร้องอย่างเป็นทางการ นี่คือโซ่ข้อเท็จจริงที่เชื่อมเหตุวันนั้นกับห้องพิจารณา ซึ่งเราจะพาไปดูศาลชั้นต้น ว่าศาลรับฟังอะไร และเหตุใดจึงลงเอยด้วยโทษจำคุกยาวนาน ก่อนที่ชั้นอุทธรณ์จะกลับคำและฎีกาจะพิพากษากลับอีกครั้งครับ บ่ายวันที่ 3 มีนาคม 2559 ห้องพิจารณาคดีของศาลอาญารัชดาภิเษกแน่นไปด้วยนักข่าวและครอบครัวของคู่คดี เมื่อถึงเวลาศาลอ่านคำพิพากษาในคดีที่สังคมจับตา มือปืนป๊อปคอร์นโดยจำเลยคือ นายวิวัฒน์ยอดประสิทธิ์ หรือท็อป อายุราว 20 กลางๆ ในขณะนั้น ถูกฟ้องหลายข้อหา ตั้งแต่ร่วมกันฆ่า และพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ไปจนถึงความผิดตามกฎหมายอาวุธปืน และการพกพาอาวุธในพื้นที่ที่อยู่ภายใต้พรกฉุกเฉิน ช่วงเหตุปะทะหน้า IT Square 1 กุมภาพันธ์ 2557 ศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานชุดใหญ่ ทั้งภาพจากกล้องวงจรปิด และภาพที่เผยแพร่บนอินเทอร์เน็ตนำมาเทียบกับรูปร่าง การแต่งกาย และอุปกรณ์ของชายที่ปรากฏในคลิปวันเกิดเหตุ ก่อนโยงถึงตัวจำเลย ศาลระบุว่ามีการเปรียบเทียบเสื้อเกราะ กางเกง รองเท้า เข็มขัด จนสอดคล้องกัน และยังมีพยานบุคคลใกล้ชิด ยืนยันว่าเป็นจำเลยในภาพ รวมถึงข้อเท็จจริงว่า จำเลยเคยถูกนำตัวทำแผน และให้สัมภาษณ์กับสื่อในชั้นสอบสวน ข้อกล่าวอ้างถูกทำร้ายข่มขู่ในชั้นจับกุมศาลเห็นว่าไม่มีหลักฐานรองรับเพียงพอ สาระสำคัญที่ศาลรับฟังคือ การใช้อาวุธยาวที่ซ่อนปากกระบอกไว้ในถุง ถุงที่สื่อเรียกติดปากว่าถุงป๊อปคอร์นยิงโต้ตอบกับอีกฝั่ง บริเวณหน้าไอทีสแควร์ท่ามกลางประชาชนจำนวนมากศาลชี้ว่าในภาพยังเห็นปลายกระบอกโผล่ออกมาจากถุง และมีพยานเบิกความว่าเป็นปลอกลดแสงที่ใช้กับอาวุธยาว ซึ่งสะท้อนเจตนาทำร้ายอย่างร้ายแรงผลของกระสุนทำให้มีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย 3 คน และอาแก้วแซ่ลิ้วพ่อค้าขายน้ำอัดลม ซึ่งถูกยิงสาหัสเสียชีวิตในเวลาประมาณ 7 เดือนถัดมา คำตัดสินออกมาชัดเจน โทษฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่น จำคุกตลอดชีวิต โทษฐานมีและพกพาอาวุธปืน จำคุกเพิ่มอีกตามกฎหมาย เมื่อรวมโทษทุกกระทงแล้วศาลใช้ดุลพินิจลดโทษ1 ใน 3 เพราะจำเลยรับสารภาพในชั้นสอบสวนทำให้โทษรวมเหลือจำคุก 37 ปี 4 เดือน ไม่รอลงอาญา นี่คือตัวเลขที่ปรากฏในข่าว Thai PBS วันเดียวกัน และสำนักข่าวต่างประเทศที่รายงานคำพิพากษาศาลชั้นต้น รายละเอียดในคำพิพากษาศาลชั้นต้น ยังบันทึกสถานการณ์ที่เวทีการชุมนุมแจ้งวัฒนะของจำเลย ซึ่งศาลเชื่อมโยงเข้ากับเหตุแยกหลักสี่ในวันก่อนเลือกตั้ง พร้อมระบุว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ภายใต้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในช่วงเวลาเกิดเหตุ ข้อนี้มีผลกับฐานความผิดเกี่ยวกับการพกพาอาวุธในพื้นที่ควบคุมตามกฎหมายพิเศษด้วย ด้านข้อเท็จจริงเรื่องผู้เสียหายศาลรับฟังรายชื่อผู้บาดเจ็บ 3 คน นางสาวสมบูรณ์ศักดิ์ทอง นายนครินทร์อุตสาหะ นายพยนต์คงปราง และยืนยันการเสียชีวิตภายหลังของอาแกวแซ่ลิ้ว ซึ่งถูกใช้เป็นองค์ประกอบสำคัญของความผิดฐานฆ่ารายละเอียดนี้ปรากฏในรายงานของมติชนที่สรุปคำฟ้องและปากคำพยาน รวมถึงรายงานภาษาอังกฤษของสำนักข่าว AP ที่เผยแพร่ผ่าน Khaosod English หลังฟังคำพิพากษา ทีมทนายระบุว่าจะเดินหน้าสู้คดีในชั้นอุทธรณ์ขณะที่ข่าวหลายสำนักบันทึกภาพจำเลยถูกเบิกตัวจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมาฟังคำพิพากษา และบันทึกสภาพบรรยากาศนอกห้องพิจารณาไว้เป็นหลักฐานสาธารณะอีกชุดหนึ่ง ก่อนที่คดีจะขึ้นสู่ศาลอุทธรณ์ในปีถัดมา สรุปสำหรับตอนนี้ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษหนัก โดยตั้งอยู่บนชุดหลักฐานภาพ คลิป พยาน ที่เชื่อมโยงตัวบุคคล กับอาวุธยาวที่ซ่อนในถุงป๊อปคอร์นผลคือ โทษรวม 37 ปี 4 เดือน จากการลดโทษ 1 ใน 3 ตามเหตุแห่งการรับสารภาพในชั้นสอบสวน ขณะที่ข้ออ้างสำคัญของฝ่ายจำเลย ถูกทำร้าย บังคับสารภาพศาลชั้นต้นยังไม่รับฟังในวันนั้น ถัดไปเราจะพาไปดูชั้นอุทธรณ์ที่กลับคำพิพากษาในปี 2560 และชั้นฎีกาวันที่ 7 พฤศจิกายน 2511 ซึ่งพิพากษากลับให้จำคุก 37 ปี 4 เดือนอีกครั้ง ศาลให้เหตุผลอย่างไรกับหลักฐานเดียวกัน และอะไรคือจุดชี้เป็นชี้ตายในสายศาลสูง พร้อมต่อเนื่องไปถึงข่าวการปล่อยตัวในปี 2565 เพื่อปิดภาพรวมทั้งคดีครับ หลังศาลชั้นต้นพิพากษาเมื่อ 3 มีนาคม 2559 ทีมทนายของจำเลยเดินหน้าสู่อุทธรณ์คดีไหลผ่านปีหนึ่งกว่าๆ จนถึงวันที่ 27 มิถุนายน 2560 ศาลอุทธรณ์พิพากษากลับยกฟ้อง เหตุผลสำคัญคือ พยานหลักฐานเชิงภาพที่ตำรวจนำสืบ ส่วนใหญ่ได้มาจากสื่อสังคมออนไลน์ โดยไม่สามารถนำเจ้าของต้นฉบับมายืนยันที่มา คลิปจึงขาดน้ำหนักเชิงกระบวนพยาน อีกทั้งไม่มีประจักษ์พยานที่เห็นเหตุการณ์ยืนยันตัวบุคคล ศูนย์กลางอย่างสิ้นสงสัย ศาลจึงให้ประโยชน์แห่งความสงสัยแก่จำเลย และยกฟ้องในชั้นนี้ แม้คำตัดสินจะเป็นยกฟ้อง แต่ในทางปฏิบัติ จำเลยยังไม่ออกจากเรือนจำทันที เพราะโจทก์และโจทก์ร่วมยื่นฎีกา และศาลมีคำสั่งให้ขังไว้ระหว่างฎีกา โดยเห็นว่าคดียังมีประเด็นให้วินิจฉัยต่อในชั้นศาลสูง จุดนี้บันทึกอยู่ในข่าวสารวันเดียวกับคำพิพากษาอุทธรณ์และกลายเป็นสะพานพาคดีขึ้นสู่ศาลฎีกา วันที่ 7 พฤศจิกายน 2561 ศาลฎีกานัดฟังคำพิพากษา ผลออกมาว่าพิพากษากลับตามศาลชั้นต้น ให้จำคุก 37 ปี 4 เดือน โดยวินิจฉัยว่าพยานหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดของการรถไฟ บริเวณแยกหลักสี่รวมกับภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหวจากอินเทอร์เน็ต ซึ่งต่อเนื่องกัน เพียงพอจะเปรียบเทียบรูปร่าง เครื่องแต่งกาย อุปกรณ์ จนเชื่อได้ว่าบุคคลในภาพคือจำเลย และยังมีคำให้การของพี่ชายจำเลย ที่ระบุว่าคล้ายกับน้องชายตามภาพ เหล่านี้ทำให้ศาลฎีกาไม่เห็นพ้องกับเหตุผลของศาลอุทธรณ์ที่ให้ยกฟ้อง คำพิพากษาศาลฎีกายังยืนยันองค์ประกอบความผิดหลายกระทง ทั้งความผิดฐานฆ่าและพยายามฆ่า ความผิดตามกฎหมายอาวุธปืน และการฝ่าฝืนข้อกำหนดภายใต้พรกฉุกเฉินในช่วงเวลานั้น จึงลงโทษจำคุกตามดุลพินิจรวม 37 ปี 4 เดือน เป็นการกลับคำจากอุทธรณ์มายืนตามศาลชั้นต้น รายละเอียดนี้ปรากฏตรงกันทั้งในข่าวภาษาไทยและอังกฤษของสำนักข่าวหลักในวันพิพากษา เมื่อศาลสูงชี้ขาด คดีมือปืนป๊อปคอร์นปิดฉากในทางคดีอาญา แต่เรื่องยังไม่จบในสังคม เพราะคำถามถึงน้ำหนักของคลิป ภาพ ในศาลยังเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันต่อ และกรณีนี้ก็ถูกหยิบไปอธิบายบทบาทของหลักฐานดิจิทัล ในคดีอาญาสมัยใหม่อยู่เรื่อยๆด้วย เวลาผ่านไปจนถึงเดือนกันยายน 2565 มีรายงานจากหลายสำนักข่าวว่า นายวิวัฒน์ยอดประสิทธิ์ได้รับอภัยโทษ และถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำกลางบางขวาง โดยมีการระบุวันที่ 15 กันยายน 2565 จึงสรุปเส้นทางที่พลิกไปกลับมาของคดี จากศาลชั้นต้นลงโทษ ศาลอุทธรณ์ยกฟ้องด้วยเหตุขาดพยานประจักษ์และที่มาคลิป ศาลฎีกากลับคำโดยให้น้ำหนักกับชุดภาพ CCTV ที่ต่อเนื่อง และคำให้การพี่ชาย เชื่อมโยงไปสู่โทษจำคุก 37 ปี 4 เดือน และท้ายที่สุดข่าวการปล่อยตัวหลังได้รับอภัยโทษในปี 2565 คดีมือปืนป๊อปคอร์นสอนเราหลายเรื่อง ตั้งแต่ความเปราะบางของพื้นที่การเมือง ไปจนถึงน้ำหนักของภาพคลิปในห้องพิจารณาคดี สิ่งแรกที่เห็นชัดที่สุดคือ ชีวิตคนธรรมดาอย่างลุงอาแกวแซ่ลิ้ว ผู้ค้ารถเข็นที่บาดเจ็บสาหัส และเสียชีวิตในอีกหลายเดือนถัดมา ความจริงข้อนี้เตือนว่า ทุกความปะทะมีราคาที่คนตัวเล็กต้องจ่ายเสมอ ไม่ว่าเขาจะอยู่ฝ่ายไหน หรือไม่ได้อยู่ฝ่ายใดเลยก็ตาม บทเรียนถัดมาคือ หลักฐานดิจิทัลได้ไม่หนักแน่นโดยตัวมันเอง คลิปจากโซเชียลและภาพนิ่งจำนวนมาก ช่วยเปิดทางสืบสวน แต่ในชั้นอุทธรณ์ปี 2560 ศาลชี้ว่าหลักฐานจากสื่อสังคมหลายชิ้นขาดที่มาและผู้ยืนยันทำให้น้ำหนักลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ก่อนที่ชั้นฎีกาจะให้ความสำคัญกับภาพ CCTV และชุดภาพที่ต่อเนื่องกัน แล้วพิพากษากลับมาลงโทษอีกครั้ง นี่คือภาพรวมว่า แหล่งที่มา ความต่อเนื่อง ผู้ยืนยัน คือหัวใจเมื่อคลิปจะถูกใช้ตัดสินชีวิตคน อีกเรื่องที่ควรจำคือ ความยาวของกระบวนการยุติธรรม และความเปลี่ยนแปลงระหว่างชั้นศาล คดีนี้เดินจากคำพิพากษาศาลชั้นต้น อุทธรณ์ยกฟ้อง ฎีกาพิพากษากลับให้จำคุก 37 ปี 4 เดือน และแม้ศาลอุทธรณ์จะยกฟ้อง แต่ก็มีคำสั่งให้ขังระหว่างฎีกา แปลว่า ความจริงในศาลไม่ได้หยุดแค่คำตัดสินชั้นหนึ่ง และการคุมขังปล่อยตัวล้วนขึ้นกับดุลพินิจและข้อกฎหมายเฉพาะเรื่อง ส่วนในพื้นที่สาธารณะ ฉายาอย่างมือปืนป๊อปคอร์นอาจช่วยให้สื่อเล่าเรื่องได้เร็ว แต่ก็เสี่ยงพาเราไปไกลจากข้อเท็จจริง หากไม่แยกสิ่งที่เห็นในคลิปออกจากสิ่งที่ศาลรับฟัง บทเรียนคือต้องเรียกสิ่งต่างๆ ตามสถานะของมัน ข้อกล่าวหา คำให้การ แถลงข่าว ตลอดจนคำพิพากษา โดยไม่ปะปน คดีนี้ยังชวนคิดเรื่องคำให้การในชั้นสอบสวนที่มักถูกพูดถึงมากในสื่อ แต่ในศาลคำให้การดังกล่าวจะถูกชั่งน้ำหนักร่วมกับหลักฐานอื่น และกระบวนการได้มาว่าถูกต้องหรือไม่ ผู้ผลิตสื่อและผู้เสพข่าวจึงควรระวังการยกถ้อยคำบางช่วงไปสรุปแทนคดี ทั้งหมดควรกลับไปพึ่งเอกสารศาลและรายงานจากสำนักข่าวที่ตรวจทานแล้วเป็นหลัก เมื่อศาลฎีกาชี้ขาด คดีอาญาปิดฉากลง แต่ชีวิตคนไม่จบตามคำพิพากษา เดือนกันยายน 2565 ข่าวการปล่อยตัวหลังได้รับอภัยโทษทำให้ประเด็นนี้กลับมาอยู่ใต้สปอตไลท์อีกครั้ง และเป็นสัญญาณว่าระบบยุติธรรมมีเครื่องมือด้านมนุษยธรรมควบคู่กับการลงโทษ ท้ายที่สุด คดีนี้คือกระจกสะท้อน 3 ชั้น ชั้นแรกคือความปลอดภัยสาธารณะ ว่าพื้นที่ชุมนุมที่มีอาวุธไม่มีใครชนะจริง ๆ ชั้นที่ 2 คือ มาตรฐานการรายงานข่าวที่ต้องรอบคอบเรื่องที่มาโซ่การครอบครองหลักฐาน และชั้นสุดท้ายคือ บทบาทของศาลที่ต้องชั่งน้ำหนักทุกชิ้นอย่างระมัดระวัง เพื่อให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นจริง ไม่ใช่แค่เกิดขึ้นในความรู้สึก สำหรับช่องอะบู๋ย บทเรียนปิดเรื่องมีเพียงข้อเดียวที่อยากฝากไว้กับผู้ชม เมื่อเราเห็นคลิปแรงๆในเหตุการณ์การเมืองครั้งต่อไป ลองถามตัวเองเสมอว่า คลิปนั้นมาจากไหน ใครยืนยัน และต่อกับหลักฐานชิ้นอื่นได้หรือไม่ ก่อนจะตัดสินใครในใจ นี่คือความรับผิดชอบร่วมกันของทุกคนที่อยู่บนสังคมครับ